มาครับสำหรับใครที่กำลังเตรียมตัวสอบเข้าทำงานกับกกตกันอยู่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหมวดที่สำคัญมากๆในรัฐธรรมนูญ แต่หลายคนอาจจะมองข้ามไปนิดนึง นั่นก็คือหมวด 6 แนวนโยบายแห่งรัฐครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมหมวดนี้ถึงเป็นเหมือนหัวใจสำคัญ และมีประเด็นไหนบ้างที่ต้องรู้ ต้องจำไปใช้ในห้องสอบ โอเค เพื่อให้เข้าใจง่ายๆ แล้วก็จำได้แม่นขึ้นนะครับ เราจะแบ่งหมวด 6 ทั้งหมดเนี่ยออกเป็น 5 เรื่องหลักๆ ตามนี้เลย ตั้งแต่ภาพใหญ่ที่เป็นเหมือนเข็มทิศของรัฐ ไปจนถึงเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การบริหารงานภายใน รากฐานเศรษฐกิจ และสุดท้ายคือการสร้างคน ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยขอบอกเลยว่ามันเชื่อมโยงกับการทำงานของกกตแบบเต็มๆเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมาทำความเข้าใจหัวใจของมันก่อน คำถามก็คือ แนวนโยบายแห่งรัฐเนี่ยเขามีไว้ทำไมกันแน่ มันเป็นแค่หลักการสวยๆที่เขียนไว้ในกระดาษ หรือมันเป็นเครื่องมือที่ใช้กำหนดทิศทางของประเทศจริง ๆ มาหาคำตอบกันครับ ประเด็นนี้ต้องไฮไลท์ไว้เลยนะครับคำว่าแนวนโยบายแห่งรัฐเนี่ยมันไม่ใช่สิทธิแบบที่เราจะเดินไปฟ้องศาลได้ตรงๆว่า รัฐต้องทำแบบนี้สิไม่ใช่นะครับ แต่มันเป็นเหมือนเข็มทิศมากกว่า เป็นแผนแม่บทที่รัฐบาลพึงจะต้องทำตาม คือควรจะยึดถือไว้ในการบริหารประเทศคำว่าพึงนี่แหละครับ คือ keyword สำคัญที่ข้อสอบอาจจะหยิบมาถามได้เลย แล้วเข็มทิศที่ว่าเนี่ยมันก็ถูกกำหนดทิศทางหลักๆ ไว้ในสิ่งที่เรียกว่ายุทธศาสตร์ชาตินี่แหละครับ ซึ่งก็คือเป้าหมายการพัฒนาประเทศในระยะยาวนั่นเอง และจุดที่สำคัญมากๆที่เกี่ยวกับการทำงานของกกตก็คือ กระบวนการทำยุทธศาสตร์ชาติต้องให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมด้วย ซึ่งนี่ก็คือหลักการประชาธิปไตยที่กกตมีหน้าที่ส่งเสริมนั่นเองครับ เอาละพอรู้แล้วว่ารัฐมีเข็มทิศชี้นำแล้วเนี่ยคำถามต่อมาก็คือ แล้วเข็มทิศนั้นมันชี้ไปทางไหนบ้าง ทั้งในเรื่องของเวทีโลกและเรื่องภายในประเทศของเราเอง สำหรับเรื่องนอกบ้านหรือนโยบายต่างประเทศเนี่ยมาตรา 66 วางกรอบไว้ชัดเจนมากครับว่า เราต้องเป็นมิตรกับทุกประเทศนะ ไม่ไปยุ่งเรื่องภายในของเขา แล้วก็ให้ความร่วมมือกับองค์กรระหว่างประเทศต่างๆ แต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ต้องปกป้องผลประโยชน์ของชาติและของคนไทยเป็นอันดับแรกครับ ทีนี้พอกลับเข้ามาดูในประเทศบ้าง รัฐก็มีหน้าที่หลักๆ ในการอุปถัมภ์คุ้มครองทุกศาสนา โดยเน้นที่พุทธศาสนาเถรวาท แล้วก็ต้องป้องกันการบ่อนทำลายศาสนาด้วย และอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือต้องคุ้มครองสิทธิของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ให้เขาสามารถรักษาวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของตัวเองเอาไว้ได้ครับ มาถึงส่วนที่ 3 ส่วนนี้บอกเลยว่าสำคัญมากๆครับ เพราะมันคือเรื่องของกลไกการทำงานของรัฐทั้งระบบกฎหมาย และระบบราชการเลยครับ หัวใจหลักของมาตรา 68 เลยก็คือ ความยุติธรรมต้องเข้าถึงง่าย ไม่ว่าใครก็ต้องเข้าถึงได้ และก็ต้องเป็นธรรม ไม่เลือกปฏิบัติ และที่สำคัญมากๆเลยก็คือต้องสะดวกและรวดเร็วด้วย เพื่อให้ความเป็นธรรมมันเกิดขึ้นได้จริง ไม่ใช่รอจนสายเกินไปครับ และทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นการบริหารราชการหรืออะไรก็ตาม มันสรุปได้ด้วยประโยคสั้นๆ แต่ทรงพลังจากมาตรา 76 เลยก็คือ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องทำไปเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนเป็นที่ตั้งครับ สไลด์นี้ต้องตั้งใจฟังดีๆเลยครับ เพราะสองคำนี้ข้อสอบชอบเอามาถามมากๆ ให้จำง่ายๆแบบนี้ครับ หลักธรรมาภิบาลเนี่ยคือเป้าหมายใหญ่ คือภาพรวมหรือ what ที่เราอยากให้การบริหารราชการเป็น ส่วนระบบคุณธรรม คือวิธีการ คือ how ที่จะทำให้ได้คนดีมีความสามารถเข้ามาทำงานในระบบราชการ โดยดูจากความสามารถจริงๆ ไม่ใช่เรื่องของเส้นสายครับ ทีนี้การจะออกกฎหมายแต่ละฉบับเนี่ยมันไม่ใช่ว่านึกจะทำก็ทำได้เลยนะครับ รัฐธรรมนูญวางสเต็ปไว้ชัดเจนเลย คือต้องเริ่มจากการฟังความเห็นของคนที่จะได้รับผลกระทบก่อน จากนั้นก็ต้องวิเคราะห์ผลกระทบให้รอบด้าน เปิดเผยข้อมูลให้คนทั่วไปรู้ แล้วค่อยเอามารวมกันเพื่อพิจารณาออกกฎหมาย และเมื่อใช้ไปแล้วก็ต้องมีการประเมินผลด้วย ทั้งหมดนี้ก็เพื่อรับประกันว่ากฎหมายที่ออกมา มันดีและมีประโยชน์จริง ๆ ครับ โอเค ทีนี้เรามาดูเรื่องปากท้องกันบ้างครับ เรื่องเศรษฐกิจ ซึ่งก็เปรียบเหมือนเครื่องยนต์ของประเทศ รัฐธรรมนูญได้วางแนวทางเรื่องนี้ไว้อย่างไรบ้าง มาดูกันครับ ก่อนจะไปเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยต้องมาดูที่ต้นทุนของประเทศก่อนเลย ก็คือทรัพยากรครับ ตามมาตรา 72 บอกไว้ชัดเจนว่า รัฐมีหน้าที่ต้องดูแลและจัดการทรัพยากรพื้นฐานของชาติให้ดี ทั้งที่ดิน น้ำ และพลังงาน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับทุกคนในประเทศ พูดง่ายๆ คือรัฐต้องทำหน้าที่เหมือนเป็นผู้จัดการสินทรัพย์ของชาตินะครับ ต้องวางแผนการใช้ที่ดินให้ดี วางผังเมืองให้เป็นระบบทำให้การถือครองที่ดินมันเป็นธรรมมากขึ้น ดูแลเรื่องน้ำให้มีใช้เพียงพอ แล้วก็สนับสนุนเรื่องการประหยัดพลังงานรวมถึงพลังงานทางเลือกต่างๆ ด้วย ส่วนหลักการทางเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยหัวใจของมันคือความสมดุลครับ คือไม่ใช่เน้นโตอย่างเดียว แต่ต้องโตอย่างเป็นธรรมและยั่งยืนด้วย ต้องไม่ปล่อยให้มีการผูกขาดทางเศรษฐกิจ แล้วก็ต้องส่งเสริมผู้ประกอบการรายย่อยหรือ SME ด้วย และที่สำคัญคือต้องพัฒนาทั้งด้านวัตถุไปพร้อมๆ กับด้านจิตใจ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายครับ ซึ่งอาจจะพูดได้ว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้ เพราะมันคือเรื่องของการสร้างคน สร้างสังคมและสร้างชาติครับ ตรงนี้จะเห็นว่าหน้าที่ของรัฐเนี่ยกว้างมากเลยนะครับ คือดูแลตั้งแต่หน่วยที่เล็กที่สุดอย่างครอบครัว ไปจนถึงเรื่องสุขภาพ การศึกษาเพื่อสร้างคนที่มีคุณภาพขึ้นมา รวมถึงการดูแลกลุ่มเปราะบางต่างๆ ในสังคม และมองไปถึงอนาคต ด้วยการส่งเสริมเรื่องวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และทั้งหมดนี้ก็จะนำมาสู่มาตราสุดท้ายที่เราจะคุยกันในวันนี้ ซึ่งเป็นมาตราที่ผมคิดว่าเกี่ยวข้องกับว่าที่เจ้าหน้าที่กกตทุกคนโดยตรงเลยครับ มาตรา 78 นี่แหละครับ คือหัวใจของงานกกตเลยก็ว่าได้ เพราะมันคือการกำหนดหน้าที่ของรัฐที่จะต้องส่งเสริมให้ประชาชน เข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องต่างๆ ทั้งการสร้างความเข้าใจเรื่องประชาธิปไตย การช่วยกันพัฒนาประเทศ การตรวจสอบการทำงานของรัฐ การต่อต้านคอร์รัปชัน และที่สำคัญที่สุดคือการมีส่วนร่วมในการตัดสินใจทางการเมือง ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือภารกิจหลักของกกตนั่นเองครับ เห็นไหมครับว่าแนวนโยบายแห่งรัฐเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวหนังสือที่ต้องท่องจำไปสอบเฉยๆ แต่มันคือจิตวิญญาณของรัฐธรรมนูญเลยครับ มันคือสิ่งที่บอกว่าประเทศของเราควรจะเดินไปในทิศทางไหน และเป็นเหตุผลว่าทำไมการเลือกตั้งที่โปร่งใสและเป็นธรรมที่เป็นภารกิจของกกตถึงได้สำคัญมากๆ เพราะมันคือเครื่องมือที่จะทำให้เราได้คนเข้าไปบริหารประเทศตามเจตนารมณ์นี้นั่นเองครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการสอบนะครับ